วันนี้ เดี๋ยวผมมาปรับเปลี่ยนการมอบความรู้ปกติเราจะเรียนเป็น รูปแบบ ฟัง แล้วก็พูดตามในแถว เดี๋ยวจะไปแบบ ปรับโครงสร้างแบบ active learning บ้าง เรียนแบบ conversation นะครับ เราจะ แบบสนทนากัน สนทนากันเลย เอาหมดเอา นับสองเอา นับหนึ่งยกมือ เอามือลงครับ นับมือ กับหลังอัน Hello หมายเลขสอง หมายเลขสองรับครับ Hello เอไอหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งพูดตามนะครับ What's your name? เดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบนะครับใจเย็นใจเย็น หมายเลขหนึ่งเอาไหม What's your name? หมายเลขสอง My name is อะไรบอกไปครับชื่อนามสกุล ถ้าได้แล้วนิ่งนะครับ จะได้ให้ประโยชน์ต่อไป ใครจะใส่ยศ ใครมีพื้นฐานยศใส่ไปเลยครับ โอเคได้แล้วนะ เมื่อตอบเสร็จแล้วตอบคำว่า and you ด้วยนะครับ and you หมายเลขสองนะครับเมื่อเรารายงานยศบอกแล้วบอกว่า and you ก็คือถามว่าคุณล่ะ คุณล่ะ เอาหนึ่งตอบ my name is ตอบไปเลยนะครับ หมายก็คือหมายเลขสองเขาบอกว่าเขารายงานเราแล้ว เขาบอกว่า and you คุณชื่ออะไรเราก็ต้องตอบไป my name is อะไรเราก็บอกไป มี sir ด้วยก็ดีนะครับก็คือครับ ต่อไปชื่อเล่น ชื่อเล่นหมายเลขหนึ่งถามWhat's your nickname?
My name is
หมายเลขหนึ่งจะตอบว่า my nickname อะไรจุดๆว่าไป
My nickname
หมาย nickname อะไรครับชื่อกบชื่อเขียดอะไรว่าไป เมื่อเสร็จแล้วตอบ and you เหมือนเดิมถาม and you เหมือนเดิมMy nickname แดน and you หนึ่งหนึ่ง my nickname อะไร
Where you from?
บีตอบได้เลย
Where
ใน